ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
หน่วยความมั่นคงแจ้งเจ็ดจังหวัดชายแดนและเส้นทางลับพบบุคคลเฝ้าระวังย้อนรัฐมนตรีกลาโหมเขมรรับไม่มีเรือรบและเครื่องบินรบแต่ซุ่มโจมตีจากกรณีที่กัมพูชาค่ะมีการส่งกำลังเสริมเข้าพื้นที่ชายแดนตราดรวมทั้งหน่วยรบพิเศษสู่สระแก้วท่ามกลางการท้าทายของเรือรบและเครื่องบินรบไทยทั้งเจ็ดจังหวัดที่มีการประกาศชนซึ่งหากย้อนคำพูดของบิ๊กทหารกัมพูชาที่ยอมรับไม่มีทั้งเรือรบและเครื่องบินรบโดยความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นค่ะเป็นสัญญาณแจ้งถึงการปะทะรบใหม่ซึ่งเริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน ได้มีการออกหนังสือแจ้งเตือนประชาชนในสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาทั้งนี้หลังพบความเคลื่อนไหวของบุคคลบางส่วนในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนที่มีพรมแดนติดต่อกับกัมพูชาซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถยืนยันภัยคุกคามได้แน่ชัดแต่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนกอรมนจึงขอให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาเฝ้าสังเกตการพื้นที่เป้าหมายเฝ้าระวังได้แก่จังหวัดชายแดนทั้งเจ็ดได้แก่สระแก้ว ปราจีนบุรี นครราชสีมา เขตชายแดนติดต่อ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุรินทร์ โดยเฉพาะพื้นที่แนวชายแดนที่มีภูมิประเทศเป็นป่า หรือว่าเส้นทางลับพฤติกรรมต้องสงสัยขอให้ประชาชนแจ้งกอรมนระบุว่าการสังเกตพฤติกรรมไม่ใช่การเหมารวมบุคคลใดตามสัญชาติแต่เป็นมาตรการเชิงป้องกันโดยประชาชนสามารถแจ้งหากพบเห็นกิจกรรมดังต่อไปนี้บุคคลต่างชาติที่หลีกเลี่ยงการติดต่อเจ้าหน้าที่หรือปกปิดตัวตนการถ่ายภาพหรือบันทึกข้อมูลในพื้นที่หวงห้ามการเข้าพื้นที่ต้องห้ามโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนการเคลื่อนไหวหรือการติดต่อสื่อสารผิดปกติใกล้หน่วยงานราชการหรือพื้นที่ความมั่นคงประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยโดยยืนยันว่าข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับและใช้เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมเท่านั้นช่องทางการติดต่อได้แก่สายด่วนตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า สายด่วนความมั่นคงกอรมน หนึ่งสามเจ็ดสี่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด และหน่วยทหารฝ่ายปกครองในพื้นที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะที่ทำให้กองทัพเรือและกองทัพอากาศรวมทั้งกองทัพบกได้มีการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเรือรบลาดตระเวนและการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ขึ้นสำรวจพื้นที่หลายครั้งติดต่อกันและหากย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวกัมพูเจียคแมร์เคยได้มีการรายงานอ้างคำกล่าวของพลเอกเตียสเรฮา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา แม้กัมพูชาจะไม่มีเครื่องบินขับไล่หรือเรือรบ แต่กัมพูชามีอาวุธทันสมัยที่สามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้ ในกรณีที่ถูกต่างชาติรุกรานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้มีการแสดงความคิดเห็นดังกล่าว ในขณะที่เกิดเหตุความขัดแย้งในข้อพิพาทชายแดนไทยและกัมพูชาที่กำลังทวีความรุนแรง และระบุว่าฝ่ายไทยได้แสดงสัญญานุภาพทางทหารทั้งเครื่องบินขับไล่และเรือรบ และเตรียมกำลังพลทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเลนอกจากนี้พลเอกเตียสเรฮายังมีการกล่าวอีกว่าท่ามกลางความขัดแย้งกับกัมพูชาฝ่ายไทยได้ยิงขีปนาวุธและอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศเรือรบ เครื่องบินขับไล่ ปืนใหญ่ ทั้งบนบกในน้ำและทางอากาศ โดยพลเอกเตียสเรฮาได้มีการตั้งคำถามว่าขณะนี้ฝ่ายไทยโชว์อาวุธแล้วเขมรมีอะไร ชาวเขมรไม่มีเครื่องบินขับไล่หรือว่าเรือรบ เพราะชาวเขมรมีความสามารถในการป้องกันประเทศชาวเขมรมีปืนต่อสู้อากาศยาน ปืนต่อสู้รถถัง และชาวเขมรยังมีปืนที่ชายฝั่ง อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกัมพูชายังมีการกล่าวทิ้งท้ายว่า กัมพูชาร่วมมือกับมิตรประเทศบางประเทศในการเสริมศักยภาพทางทหารเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น ไม่ได้เสริมอาวุธเพื่อรุกรานประเทศอื่น ไม่ต้องกลัวผมไม่มียานรบที่จะไปถึงกรุงเทพ ผมคงไม่กล้าพูดเหมือนรองแม่ทัพภาคที่สอง ที่ว่าพวกเขาสามารถโจมตีกรุงพนมเปญได้ในทันที ผมไม่มีความสามารถที่จะโจมตีคุณได้
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด